เค้กกำลังจุดอยู่
อะ
ใครเกิดอ่ะ
Happy birthday ใคร
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ใครนะคะ
เอาร้องเร็วร้องเร็ว
ไอ้ตา Happy birthday ใครนะคะ Happy birthday ใคร
รอก่อนลงมานี่มารอมานี่
ร้องเพลงเร็วร้องเพลงเร็ว
มาเนี่ยมาเร็วดูดูดูมานี่เร็วเกี่ยวมาเกี่ยวมาเร็ว เอาเร็ว Happy birthday ร้องเร็ว
ไฟดับไฟดับไหม ให้คุณพ่อไหมคะ
อย่าเพิ่งเป่านะอย่าเพิ่งเป่านะรอก่อนนะอย่าเพิ่งเป่านะรอก่อนรอ ให้ใครเป่าครับบ้านเกิดใครให้ใครเป่าให้น้องไหม อ่ะสาธุสาธุก่อนสาธุก่อนสาธุครับผมมือขึ้น สาธุก่อนสาธุ อ่ะเป่าเลย
เออ ไปแรงๆ ช่วยกันช่วยกัน เออ
โอเค ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับถ่ายรูปกันไหม ถ่ายรูปกันไหมมา ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย อันไหน Happy birthday ฟังไหนอ่ะ หมุนได้ปะ โอเค
แทนที่จะหั่นเค้ก
<laughs> อ่ะยิ้มรอไอ้ตาหนึ่งสองสามจ๊ะเอ๋
ไหนตาถ่ายรูปค่ะ ไหนถ่ายรูประวัง เค้กใครเนี่ยเค้กใครเค้กเกียวไหม
เค้กใคร ชิมไหมเนี่ย อ่ะชิมดูสิ
ขอพี่ดาวถ่ายด้วยรูปหนึ่ง
อ่ะพี่ดาวมาพี่ดาวมา มาเหยียบมาลูก มามองกล้องก่อนให้กินมองกล้องก่อน
นาริตานาริตามองกล้องหน่อย
หนึ่งสองสาม
ขอกล้องนี้นะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
มีความสุขเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับผมยังครับผมกันครับผมเอามือขึ้นสูง
ค่ะ
เออ
อ่ะก็พี่อาก่อน
ถ่ายรูปกันเร็วถ่ายรูปกันเร็ว
ถ่ายรูปอีกรูปนึงหน่อยค่ะ ถ่ายรูปหน่อยค่ะโตเกียวถ่ายรูปหน่อยค่ะยิ้ม อุ้ยยิ้มธุรกิจ ยิ้มธุรกิจ
กินธุรกิจ
บอกแล้วเอาเทียนออกไหม
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ให้เดี๋ยวขอจานไหม
เอาจานแบ่งมา
เดี๋ยวอาจารย์เช็คก่อนได้โอเคครับ โอเค
เอา นี่มัน
โอ้ โอ้ยตัวเนาะตัวเนาะ กับข้าว ใส่เอาใส่ปากนะตักใส่ปากนะไว้
เปิดไม่ได้หรอกพี่มันต้องเซ็นสองคนแหละ
ไว้ จู
นานแล้วมันเล่าฟัง
ดึงตั้ม
กลุ่มนี่มันลาย
เกิด เกิด เอออะเออเอะอะ อะ อะเอะ ดูโอ้โตเกียวโตเกียวโตเกียวต่ำโตเกียว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เบรกจึ๊ก เบรกจึ๊กอ่ะ เบรกจึ๊ก เบรกจึ๊กอย่าตกเด้ออย่าตกเด้อ เบรกแล้วมา
ไปแล้วโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว ให้ตาปีนเขาเหรอ พ่อผมนั่นเหรอพ่อเอ้ยนึกลูกปีนไงล่ะ
คือเก่งเหรอวะแต่ว่าโตเกียวขึ้นไม่ได้ลูกหนูขึ้นไม่ได้ ได้อยู่หรอไม่ได้แต่ตาขึ้นได้ แต่ตาโตแล้วโตเกียวมานี่มารอพี่ตรงนี้
นี่ชิงชันนี่
โตเกียวมาเล่นตรงนี้ สไลเดอร์ไหมล่ะ
ไอ้ตา อยู่นี่ เจ๊
รู้มันอันเป็นแต่แห้งแต่มันเป็นแต่แห้งแต่มองเนี่ยแห้งมัน
ซ่อนไว้เอาจับไว้เอา
อาชีพคนเอาใครก่อน ว้า
แหกเตือบอยู่ด้วยนะ
แห้ง เจ็บไหม มา one two three
ลูกเองเลย
แรงมาก
อ๋อนี่บ้านใครเขาอ่ะ
เข้าไหมล่ะ ไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลย กลัวไหมล่ะ กลัวไหมจ๊ะ
ไปแล้ว ร้านขายของร้านขายของ
ไปซองมือลูก โตเกียวขายอะไรเอ่ยไปดูสิไปดูสิน้องขายอะไร
โอ้ยร้านขายของเหรอเนี่ย
แล้วเป่าเค้กลูก โตเกียวเข้าไปก่อนนะ
ไปแล้วเข้าไปแล้ว
โตเกียวเข้าไปก่อนนะ ล้างมือไหมจ๊ะ
อันนี้เหรอ
มาเร็ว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 
ปิดแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย แหม ออกมาเร็วตะเกียบออกมาเร็ว ออกมาเร็ว
ไปออกมา
โตเกียวนั่นแหละออกมา อันนี้เร็ว ไปไหน ขายข้าวเหรอตาไป